คุณผู้ชมคะเราไปกันอีกหนึ่งเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังนะคะอย่างแพรวพราวแสงทองกันค่ะซึ่งต้องบอกแหละคุณผู้ชมคะว่าตอนนี้เองนะคะหากใครนะคะที่ได้ติดตามค่ะเรื่องราวข่าวสารของเธอนะคะมักจะเห็นแพรวพราวเนี่ยมีการออกมาโพสต์ตัดพ้ออยู่บ่อยครั้งเอามากๆนะคะในช่องทางโซเชียลส่วนตัวของเธอคุณผู้ชมคะโดยล่าสุดนะคะนี่เลยนะคะเราขึ้นข้อความกันมาแล้วบนหน้าจอคุณผู้ชมคะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าทางด้านของแพรวพราวนะคะเธอก็โพสต์ข้อความนะคะแบบยาวเหยียดเอามากๆค่ะซึ่งข้อความที่เธอโพสต์นะคะก็บอกว่าหนูเนี่ยขอขอบคุณแฟนคลับที่รักนะคะและเป็นห่วงหนูมากมายจากหัวใจนะคะหนูเชื่อว่าคนเราทำอย่างไรก็ย่อมได้เช่นนั้นคนทำดีย่อมได้ดีนะคะคนไหนที่ทำไม่ดีนะคะก็ต้องได้รับผลกรรมที่เขาได้กระทำเพราะฉะนั้นนะคะทุกวันนี้หนูทำมาหากินตั้งใจทำงานนะคะหน้าที่คือหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวนะคะและหล่อเลี้ยงองค์กรแสงทองค่ะสิ่งไหนไม่ดีนะคะทำให้บั่นทอนจิตใจหนูขออนุญาตปล่อยผ่านเพราะคำว่าบาปกรรมนะคะมันมีจริงสำหรับคนที่คิดไม่ดีนะคะหรือคิดร้ายต่อคนอื่นทุกวันนี้นะคะหนูทำงานก็เหนื่อยพออยู่แล้วขอโฟกัสที่งานนะคะความสุขและหนูก็อยากให้แฟนคลับของหนูอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่ในพื้นที่นะคะที่มีความสุขเป็นกำลังใจให้กันและสนับสนุนกันในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนที่รักพวกเราดีกว่านะคะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะหนูก็มนุษย์คนหนึ่งที่มีความรู้สึกนะคะเช่นเดียวกันกับทุกคนมีทั้งสุขนะคะและทุกข์ปะปนกันไปนะคะแค่หนูเนี่ยต้องมีสติกับทุกอย่างที่มากระทบเพราะว่าหนูคือแม่นะคะคือผู้นำครอบครัวองค์กรนะคะหนูต้องดูแลอีกหลายชีวิตค่ะและสิ่งเดียวเลยที่หนูเอาเป็นที่ตั้งนะคะคือลูกทั้งสองคนนาริตะโตเกียวนะคะลูกของหนูที่เขากำลังจะเติบโตบางอย่างนะคะหนูอยากพูดอยากชนนะคะอยากปะทะแต่หนูก็พูดไม่ได้นะคะเพราะว่าพูดไปแล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรและมันอาจจะมีผลกระทบต่อคนที่หนูรักเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เนี่ยหนูมีความสุขกับการทำงานนะคะมีความสุขกับความเป็นมนุษย์แม่นะคะมีความสุขกับจุดที่ยืนอยู่หนูขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับคนรักและจริงใจต่อหนูด้วยหัวใจจริงๆค่ะและอยากบอกว่าหนูก็รักแฟนคลับทุกคนเช่นกันค่ะอาจจะไม่ใช่คนปากหวานนะคะแต่ทุกประโยคพิมพ์ด้วยหัวใจค่ะโอ้โหคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่านะคะสิ่งที่แพรวพราวแสงทองได้โพสต์ออกมานะคะในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของเธอเนี่ยคือยาวเหยียดเอามากๆจริงๆนะคะนี่ก็เธอโพสต์ออกมาจากหัวใจเลยคุณผู้ชมคะพิมพ์ออกมาจากใจนะคะงานนี้เมื่อชาวเน็ตนะคะแฟนคลับค่ะที่ติดตามแพรวพราวเมื่อเห็นแบบนี้แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะร่วมส่งกำลังใจ ให้เธอกันอย่างล้นหลาม และก็พลาดไปไม่ได้เลยคุณผู้ชมแหมต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยมาทุกโพสต์นะคะมาทุกคอมเมนต์จริงๆไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะเราขึ้นรูปมาแล้วค่ะหนุ่มหล่อของเรานะคะอย่างหนุ่มซันค่ะซึ่งซันวงศธรนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยคือลงเรือจิ้นนะคะกับแพรวพราวอย่างหนักเอามากๆซึ่งหนุ่มซันเองก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าขอให้บุญที่ทำนะคะขอให้ความดีความกตัญญูรู้คุณครูพ่อแม่นะคะถึงในบางอย่างทำแต่คนอื่นไม่รู้แต่คนรอบข้างและคนในองค์กรรู้นะคะขอให้บุญตรงนี้หนุนนำค่ะผ่านพ้นด้วยดีครับแกร่งอยู่แล้วคราวนี้นะคะให้ชนะอันตรายนะคะและทุกสิ่งไม่ดีให้ได้ไม่ว่าจะสื่อแบบไหนอะไรจะก่อให้เกิดอะไรอีกก็ขอให้ทำไรไม่ได้ขอให้ความดีนำพาผ่านไปและเป็นไอดอลนะคะความแกร่งกับผู้หญิงเพศแม่หลายๆคนครับขอให้เป็นปีที่ดีให้เป็นปีที่ใจดีกับนางเอกนะครับซึ่งงานนี้ก็ทำเอานะคะชาวเน็ตค่ะแฟนเพลงที่ติดตามนี่แหละคุณผู้ชมคะเข้ามากดไลค์รัวๆนะคะให้กับคอมเมนต์ดังกล่าวนี้ของคู่จิ้นนะคะอย่างหนุ่มซันวงศธรที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะให้กับแพรวพราวแสงทองในครั้งนี้ก็เป็นว่าไม่รู้นะคะว่าแพรวพราวแสงทองเนี่ยคุณผู้ชมเธอจะไปพบเจอกับอะไรมานะคะยังไงทางเราเองก็ต้องขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับแพรวพราวในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ